ลุงสามขังไว้เหรอ
เออ
แล้วจะให้ผมช่วยยังไงเนี่ย
ทำไมมันต้องเอากูไว้ที่นี่คนเดียว คนอื่นมันปล่อยออกไปหมด
ลุงสามแกเป็นคนดีนะ แต่พี่เนี่ย เป็นคนไม่ดีดิ เลยโดนจับไปเนี้ย
กูไม่รู้
ถ้าเป็นคนดีไม่โดนขังไว้แบบนั้นหรอก
กูทำเพื่อเลี้ยงชีพ ปล่อยคนอื่นออกไปหมด
เอาแล้วปล่อยคนอื่นออกไปหมดเลยเหรอ
กูไม่ไหวแล้ว
คนมันโดนขังอยู่คนเดียวนะ แล้วก็ปล่อยคนอื่นเนี่ยไปหมดนะลุงสามเนี่ย กูจะขังมึงเพิ่มมาดิ เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยขังเพิ่ม กวนตีนใช่ไหม
กูลุกก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว แถมเอากูมาใส่ในถ้ำอะไรนี่อีก
ตีนใช่ไหม เดี๋ยวช่วยขังเพิ่ม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LAK นะทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเนี่ยได้เข้ามาในป่าลึกนะ ก็จะไปที่กระต๊อบที่เพื่อนแดงเนี่ยได้สร้างไว้นะทุกคนก็คือได้ข่าวว่าลุงสามเนี่ยได้อยู่ที่นั่นนะ ก็อยากไปพบเหมือนกัน แล้วก็เหมือนว่าลุงสามเนี่ยจะจับโจรไว้นะทุกคน แต่เหมือนแกเนี่ยจะปล่อยไปหมดละ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินไปดูกันว่า ลุงแกเนี่ยอยู่ข้างในนั้นหรือเปล่านะ อยู่แถวๆนั้นหรือเปล่าในกระต๊อบนะ โอเค เดี๋ยวขอตัวเดินทางไปเรื่อยๆกันเลยทุกคน ตอนนี้คืออยู่ในป่ารกมาก ก็นี่นะครับ ก็ตอนนี้ได้เข้าป่ามาแบบลึกเลยนะ เอ๊ะ ยังหากระต๊อบไม่เจอเลย กระต๊อบที่แดงได้พูดไว้เนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกัน เหมือนว่าจะได้ยินเสียงน้ำอยู่ข้างล่างนี่นะ ฟังดีๆนะทุกคนมีเสียงน้ำดังมาก เดี๋ยวลองลงไปดู ข้างล่างเป็นหน้าผาแล้วก็มีน้ำนะ โอเคนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากระต๊อบเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะทุกคน ไม่รู้ว่ามาถูกทางหรือเปล่านะ ก็อย่างที่เพื่อนบอกก็คือข้างล่างเนี่ยจะเป็นหน้าผาแล้วก็มีน้ำนะ นู่นนะครับน้ำอยู่ข้างล่างนู่น เฮ้ยเสียงอะไรไม่รู้นะ เสียงอะไรไม่รู้ทุกคน อยู่ฝั่งนั้น เสียงลุงสามหรือเปล่า ใครอะ ใครอะ มีเสียงใครไม่รู้แล้วก็เจอห้างแล้วนะ เฮ้ยเสียงใครอะ นี่น่าเป็นห้างที่ เพื่อนเนี่ยได้บอกนะ เฮ้ย ใครอะ เป็นไรโดนอะไร ใครอะฮะ
มึงคือใคร
เฮ้ย ใครไม่รู้ว่าอยู่ด้านในนะ
มึงคือใคร มึงคือใคร
แล้ว พี่คือใครเนี่ย
มึงใช่พวกไอ้สามหรือเปล่า
เฮ้ย
มึงใช่พวกไอ้สามหรือเปล่า
ลุงเป็นใครเนี่ยรู้จักลุงสามด้วยเหรอ ฮะ
ช่วยปล่อยกูออกไปที
ไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูด้านหนึ่งกัน
ช่วยปล่อยกูออกไปที
ใครไม่รู้ เฮ้ย แล้วเข้าไปอยู่ ในนั้นทำไมเนี่ย
ไอ้สามมันจับกูขังเว้ย
เฮ้ย ทน
ไอ้สามมันจับกูขังเอาไว้
อ้าวแล้วทำไมโดนขังไว้แบบเนี้ย
กูออกไปไม่ได้
ลุงสามขังไว้เหรอ
เออ
แล้วจะให้ผมช่วยยังไงเนี่ย
ทำไมมันต้องเอากูไว้ที่นี่คนเดียว คนอื่นมันปล่อยออกไปหมด
ลุงสามแกเป็นคนดีนะ แต่พี่เนี่ย เป็นคนไม่ดีดิ เลยโดนจับไปเนี้ย
กูไม่รู้
ถ้าเป็นคนดีไม่โดนขังไว้แบบนั้นหรอก
กูทำเพื่อเลี้ยงชีพ ผิดถูกกูไม่รู้ กูทำเหมือนเรื่องชีพตัวเอง ช่วยปล่อยกูออกไปที
แล้วโดนขังไว้นานนึงเนี่ย
กูโดนจับมานานแล้ว ขังกูไว้ที่นี่คนเดียว ปล่อยคนอื่นออกไปหมด
เอาแล้วปล่อยคนอื่นออกไปหมดเลยเหรอ
กูไม่ไหวแล้ว
คนมันโดนขังอยู่คนเดียวนะแล้วก็ ปล่อยคนอื่นเนี่ยไปหมดนะลุงสามเนี่ย
กูเหลือคนสุดท้ายแล้ว
ลุงสามไม่ชอบขี้หน้า หรือเปล่า แสดงว่าทำผิดมาดิเนี่ย ไม่งั้นไม่โดนจับไปนะหรอก
ไม่รู้ กูบอกมึงแล้ว กูถามเรื่องจริง
ถ้าลุงสามไม่อนุญาตก็ปล่อยไม่ได้หรอก
มึงปล่อยไปก็ไม่มีใครรู้หรอก
ไม่ได้ดิ ผมจะหักหลังได้ไงอ่ะ หักหลังคนอื่นไม่เป็น
มึงปล่อยกูไปทีกูขอร้อง
ดูนะ มันร้องทรมานใหญ่เลย ผมว่า ลุงสามก็น่าจะมีเหตุผลของแกในที่จับมันไว้เนี่ย
มันเสกตะปูเข้าท้องกู กูทรมาน
ถ้าเป็นคนไม่ดีก็สมควรแล้วล่ะ ไม่งั้นไม่โดนแบบนี้หรอก
ให้มึงมาถอนของให้กู มึงให้มันมาถอนของก่อน ขังกูไว้กี่เดือนกูก็อยู่ได้ แต่ตอนนี้กูปวดท้อง ให้มันถอนของ
ผมช่วยอะไรไม่ได้ลุงสามก็ไม่อยู่เนี่ย
ทิ้งกูไว้คนเดียว
แล้วคนอื่นไปไหนหมดอ่ะ ฮะ
มันปล่อยออกไปหมดแล้ว
เหมือนว่า
โอ้ ย
คนอื่นเนี่ยจะโดนปล่อยไปหมดแล้วนะเหลือแต่คนนี้ ผมว่ามันต้องชั่วจริงๆครับ ลุงสามเลยไม่ปล่อยตัวมันไปเนี่ย
กูเหลือคนสุดท้าย คนสุดท้าย
ช่วยอะไรไม่ได้
โอ้ย กูปวดท้อง
ช่วยอะไรมึงไม่ได้
ไม่ได้มึงก็อย่ามารบกวนกู ไป
มึงไม่ใช่คนดี
ไป
เห็นไหมกูบอกแล้วมึงไม่ใช่คนดี
มึงเอาไปไกลๆ โอ้
มึงก็ตายอยู่ในนั้นไปแหละ
กูจะทุบหัวมึงไอ้แบ๊ะ
ผมไม่กลัวมึงหรอกมึงออกมาได้หรือเปล่ามึงจะทุบหัวกูอะฮะ มึงอยากโดนอีกหรือเปล่า
ออกไป อย่ามารบกวนกู
กูจะข่างมึงเพิ่มมาดิ เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยขังเพิ่ม กวนตีนใช่ไหม
กูลุกก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว แถมเอากูมาใส่ในถ้ำอะไรนี่อีก
ตีนใช่ไหม เดี๋ยวช่วยขังเพิ่ม
โอ๊ย เจ็บท้อง อย่ามารบกวนกู โอ้
มึงตายแน่ ถ้ามึงไม่โดนปล่อยตัว มึงก็ตายแน่ๆแหละ
ออกไป ออกไป
เนาะ มันร้องทรมานใหญ่เลยนะ น่าโดนขังไว้นานแล้วล่ะ
มันเสกตะปูเข้าท้องกู ให้มันมาถอนของ
อะไร
ให้มันมาถอนของให้กู
เขาไม่ถอนให้หรอก มึงเป็นคนชั่วไง
ไอ้สาม
ขนาดจะให้กูช่วย
ไอ้สาม
ดูนะ มันด่าลุงสามแบบนี้เลยนะ ถึงว่าลุงสามได้ขังมันไว้แบบนี้ น่าจะเกลียดมันน่าดูอะ
ทิ้งกูไว้คนเดียว คนอื่นแม่งปล่อยหมด กูเหลือคนสุดท้ายในถ้ำนี่
เป็นไงอะ เคยทำชั่วไว้ เวรกรรมตามสนองมึงอะ
มึงไม่สงสารคนบ้างเหรอ
แล้วมึงอะทำชั่วมึงสงสารคนอื่นหรือเปล่า
กูทำไปเพื่อคนอยู่รอด
แล้วคนอื่นไม่ต้องอยู่รอดเหรอ ฮะ มึงไปทำชั่วคนอื่นอะ ลุงสามเขาทำถูกแล้ว เขาปล่อยคนที่สำนึกได้ คนที่สำนึกไม่ได้เขาไม่ปล่อยไง
แต่กูรอดไปได้ กูยังปล่อยไอ้สามไปเลย
ดูนะ
มึงอีกคน กูยังไม่ปล่อยมึง
มึงยังร้องให้กูช่วยอยู่เลย มึงจะทำอะไรกูได้ อยู่ในนั้นไปแหละมึงคงตายอยู่ในนั้นแหละ
อยู่ในนี้ทรมาน
มีใครช่วยมึงได้หรอขนาด
ร้อนหายใจไม่ออก
แล้วไม่พวกเพื่อนมาช่วยเหรอฮะ
เจ็บท้อง พวกนั้นมันไม่สำนึกบุญคุณ
มึงไม่พวกเพื่อนมาช่วยเหรอฮะ
ร้อนหายใจไม่ออก
บอกแล้วขนาดพวกมึงยังหักหลังกันเองเลย นี่นะ มันโดนขังอยู่ในป่าแบบนี้เลยนะ แล้วไม่มีใครที่จะมาช่วยมันได้เลย แล้วตรงนู้นก็จะเหมือน เป็นกระต๊อบนะเขาขังไว้แบบนี้เลยอะ
กระต๊อบของไอ้สาม
กระต๊อบของใครนะ
ของไอ้สามเดี๋ยวกูจะลื้อออกให้หมด
มึงออกมาให้ได้ก่อนมึงจะลื้อออกอะ
กูจะไม่ให้มันทำอะไรที่นี่เลย
บอกมันจะลื้อกระต๊อบออกนะ
กูจะลื้อออกให้หมด
ดูมันทำตัวออกมานะ แล้วจะให้คนอื่นช่วยออกมายังไม่สำนึกบุญคุณเลย แน่จริงมึงก็ออกมาเองดิถ้ามึงอยากออกมา
กูออกไม่ได้กูลุกขึ้นไม่ได้ มึงช่วยลงมาพยุงกูทีเถอะ
กูไม่ช่วยคนอย่างมึงอะคนชั่ว
ถ้ากูออกไปได้กูคงไม่นอนร้องไห้แบบนี้
มันร้องทรมานใหญ่เลยนะร้องโหยหวนเลย ก็เหมือนอย่างที่มึงทำคนอื่นไว้อะ คนอื่นเขาต้องทรมานเหมือนกัน กูไปแล้วล่ะ ให้มึงนอนทรมานอยู่แบบนั้นแหละ ปล่อยมันนอนตายแบบนั้นนะทุกคน เฮ้ยแต่เสียงมันเงียบไปเลยนะเมื่อกี้ เหมือนว่ามันจะมุดเข้าไปข้างในหรือเปล่า เนี่ย ก็ตอบเหมือนว่าเพื่อนแดงเนี่ยจะสร้างให้ลุงสามไว้หรือเปล่า นี่นะครับ แต่อาจจะยังสร้างไม่เสร็จ100%เลย ลุงสามเนี่ยเลยไม่มาอยู่นะ แล้วก็ได้ขังไอ้คนชั่วไว้คนหนึ่ง ไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันร้องอยู่เลย เอา มันไปไหนแล้วไม่รู้นะ เหมือนมันจะเข้าไปข้างในแล้วหรือเปล่า มันจะมุดเข้าไปข้างในแล้วนะ น่านอนสลบแล้ว โอ้ มา ถือว่า คิดว่าจะเสียเที่ยวที่ไม่เจอลุงสามแต่ได้มาเจอคนชั่วเนี่ยถือว่ายังดีนะ ได้มากวนตีนมัน เพราะว่ามันกวนประสาทมากเลยนะขอร้องให้ผมช่วย แต่สุดท้าย ผมไม่ช่วยเนี่ยมันด่าผมยับเลยนะ ขนาดพวกเพื่อนมันเนี่ยยังหนีไปหมดเลยลุงสามได้ปล่อยไปอะ นะป่า ก็ตอนนี้ก็คงยังไม่เสร็จ 100% นะ ไม่รู้ว่าแกเนี่ยไปไหนเหมือนกัน ก็โอเคเดี๋ยวผมคิดว่า ก็จะเดินทางกลับกันแล้วล่ะทุกคน เพราะว่า มานานแล้วนะ ถือว่าเรามาเสียเที่ยวที่ไม่เจอลุงสาม แต่ได้มาเจอไอ้คนชั่วที่ลุงสามเนี่ยได้ขังไว้นะ ก็สมควรแล้วล่ะที่มันเนี่ยโดนขังนะ เหมือนว่ามันเนี่ยจะหักหลังพวกเพื่อนมันเยอะเกิน จนพวกเพื่อนมันเนี่ยไม่กลับมาช่วยมันสักคนเลยนะ เมื่อกี้มันยังร้องโอดโอยอยู่ด้านในนะผมได้ยิน โดนขังไว้ในถ้ำ น่าเป็นถ้ำลึกอยู่นะ แล้วมันก็ออกมาไม่ได้นะทั้งที่แบบว่า มีทางออกนะอาจจะโดนปิดบังอะไรสักอย่าง แล้วก็ได้เสกตะปูเข้าท้องด้วยเมื่อกี้มันได้พูดนะ นี่นะ พวกตะปูแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าลุงสามคนหนึ่งเนี่ยก็มีวิชาอาคมที่เก่งมากๆเลยแหละ ขังโจรแบบว่าให้โจรเนี่ยออกมาไม่ได้เลยนะ พวกมันเป็นคนชั่วปล่อยให้โดนแบบนั้น มันว่าจะอยู่ด้านในนั่นแหละ ก็ผมคิดว่าเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วล่ะ นู่นนะถ้ำลึกมาก มันอาจจะเข้าไปด้านในนู่นเลยอะ เนี่ยทุกคนช่องของถ้ำเนี่ยมันขึ้นมาได้นะ แต่เหมือนว่า มันจะโดนปิดกั้นอะไรสักอย่าง ทำให้บังตาให้มันมองไม่เห็นแล้วมันออกมาไม่ได้นะ ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ยจะเดินทางมาหาลุงสามกันใหม่นะ